เออช่างโตครับปกติเขาเหมางานกันหนึ่งหลังเนี่ยที่ไม่รวมมูลค่าที่ดินนะเขาคิดกระจกเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ครับสมมุติอาบ้านราคาหนึ่งล้านก็ได้ครับ
ถ้าเป็นบ้านประมาณหนึ่งล้านนะพี่
อืม
ในส่วนของไม่รวมที่ดินค่ากระจกเท่าไหร่ส่วนนี้ผมตีให้สักประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วกัน
สองแสนเลยนะ
ใช่พี่สองแสน ก็คือสองแสนเนี่ยครับคือจะเป็นลักษณะบ้านสไตล์แบบ
อืม
modern กระจกเยอะหน่อยให้ความโปร่งโล่งประมาณนี้พี่
และในความเป็นจริงทำได้ไหมบ้านหนึ่งล้านสองแสนเป็นงานอลูมิเนียมเอาเจอจริงๆเลย
ส่วนใหญ่จะโดนตัดซะมากกว่าพี่แล้วถ้าเป็นมุมพี่เดียพี่เดียว่าไงบ้างพี่
สำหรับช่างกระจกเลยนะเจอสมมุติบ้านหนึ่งล้านตีไว้เลยสองแสนเป็นงานอลูมิเนียมใช่ไหมไปแล้วหลังคาที่แรกสเปคเป็นร้อนคู่แล้วกัน
ครับ อ่า
อ่าพอทำไปปุ๊บอยากได้กระเบื้อง ซีแพค จากงบแปดแสนเนี่ยกินเกินแปดแสนไปแล้วเจอกระเบื้องอีกจากกระเบื้องเกรดธรรมดากลายเป็น สาม เอ กินจากแปดแสนนั้นไปอีกสุดท้ายครับพอมาถึงงานกระจกเนาะจากที่เขาตั้งสองแสนไว้เนี่ยมันจะไม่เหลือสองแสนละงานกระจกก็ถูกบีบคุณภาพลงมานะครับไม่งั้นบ้านจะไม่เป็นบ้านแล้วถ้ามันขาดประตูหน้าต่างจากใจช่างกระจกเนาะกันงบเอาไว้สองแสนนะพอถึงสุดท้ายจริงๆมันจะไม่ได้เลย
อืมกระจกอลูมิเนียมเนี่ยมันก็จะทยอยทยอยมาอยู่ในหมวดงานหลังๆแล้วถูกป่ะพี่
อืม
ทีเนี้ยเวลาเขาเห็นอยากได้อย่างงู้นอย่างนี้มันก็จะไปกินส่วนอื่นก่อนใช่ไหม
ใช่
ถ้าเกิดว่าเจ้าของบ้านเขาจำกัดงบไว้เป๊ะๆเนี่ยผมก็จะเจอเหมือนกันส่วนใหญ่มันก็งานหลังๆอ่ะกระจกอลูมิเนียมงานพวกงานถัดจากงานที่เราต้องตกแต่งไปเรื่อยๆอะพี่หมวดงานหลังๆเนี่ยจะเริ่มโดนซอยเพื่อลดสเปคลงโดยที่มาลงกับงวดแรก
รู้เหตุผลแล้วถ้าเจ้าของบ้านต้องการเติมส่วนอื่นเติมหลังคาเติมกระเบื้องเติม built-in เพราะฉะนั้นจะต้องเติมจาก แปดแสน ไปไม่ใช่ว่ามาตัดจาก สองแสน ออก
ๆอ่า
ตอนกระจกเนี่ยถ้าตัดอะคุณภาพงานประตูหน้าต่างก็จะลดลงมาไงมีมีความรู้อะไรให้ช่องผม
ไม่ไม่รอกินเหล้าอย่างเดียว
อ่ะ
จบยังอ่ะจบจะได้ไปกินเหล้าอ่ะโอเคไป
จบแล้วครับ
จบ